การใช้ปากกาอินซูลินโนโวเพนโฟร์ เรียนรู้การใช้อุปกรณ์ ถอดปลอกปากกาออก บิดตัวด้ามตามทิศลูกศร เพื่อปลดปลอกกระบอกบรรจุยาออกจากตัวด้ามปากกา การบรรจุหลอดยา บรรจุหลอดยาลงในกระบอกบรรจุยา โดยนำหลอดบรรจุยาเพนฟิลบรรจุลงในกระบอกบรรจุยา โดยหันด้านฝาครอบที่มีแถบสีลงด้านล่าง จากนั้นประกอบปากกาทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน โดยกดหลอดบรรจุยาเพนฟิลเข้าหาตัวด้ามปากกาเบาๆ แล้วบิดจนได้ยินเสียงคลิก การสวมหัวเข็ม ลอกแถบผนึกของหัวเข็มออก เช็ดทำความสะอาดจุกยางบริเวณฝาครอบสีด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ จากนั้นสวมหัวเข็มเข้ากับฝาครอบสี หมุนตามลูกศรจนหัวเข็มแน่นสนิท ถ้าอินซูลินที่ใช้เป็นชนิดน้ำขุ่นหรือเป็นยาแขวนตะกอน ให้กลิ้งปากกาบนฝ่ามือไปมาช้าๆ สิบ ครั้ง หรือพลิกปากกาไปมาในแนวตั้งฉาก สิบ ครั้ง เพื่อให้ตัวยากระจายอย่างสม่ำเสมอเป็นเนื้อเดียวกัน การไล่ฟองอากาศ ดึงปุ่มกดยาออกเพื่อปรับขนาดยา ถ้าเป็นหลอดยาใหม่ให้หมุนไปที่ สองถึงสี่ ยูนิตก่อน เปิดฝาจุกครอบเข็ม ตั้งปากกาขึ้น หัวเข็มจะชี้ขึ้นทางด้านบน เพื่อให้ฟองอากาศลอยขึ้นมาด้านบน กดปุ่มฉีดยาจนสุดจนได้ยินเสียงดังคลิก แถบแสดงตัวเลขจะกลับมาอยู่ที่เลขศูนย์ จะสังเกตเห็นหยดอินซูลินที่ปลายเข็ม ดึงปุ่มกดยาออกเพื่อปรับขนาดยาให้ตรงตามที่แพทย์สั่ง เปิดฝาเข็มออก จากภาพ ส่วนที่แรเงาสีทึบจะแสดงบริเวณที่ใช้ฉีดอินซูลิน การฉีดอินซูลิน ให้แทงเข็มเข้าไปที่บริเวณฉีดยาตั้งฉาก เก้าสิบ องศา กดปุ่มฉีดยาจนสุดจนได้ยินเสียงดังคลิก คาเข็มไว้อย่างน้อย สิบ วินาที ดึงเข็มออกเก็บปากกาให้เรียบร้อย ถอดหัวเข็มออก แยกส่วนตัวปากกาและกระบอกบรรจุยาออกจากกัน โดยบิดมือตามทิศทางแสดงดังลูกศร แยกส่วนประกอบต่างๆออกจากกัน